สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณลานนะครับลานจุดชมวิวทิวทัศน์นะครับ เขาหงอนนาคนะครับ ก็วันนี้นะครับดีหน่อยนะครับ มาในช่วงที่เป็นทะเลหมอกพอดีนะครับ วันนี้ดีใจพอสมควรนะครับ นานๆครั้งได้เจอทะเลหมอกนะครับพอมีมีฝนตกนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับโปรยๆบรรยากาศเยี่ยมนะครับ
บรรยากาศเยี่ยมมาก
แต่โอเคนะครับดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเอ่ออ่านี่นี่บรรยากาศทะเลหมอกของเขาหงอนนาคเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับวันนี้ไกด์ติดตามเรามาตลอดเลยครับวันนี้อ่านะครับโอเคดูมองไม่เห็นทะเลเลยครับวันนี้ความจริงข้างล่างนี่นะครับเนี่ยเนี่ยครับที่ผมจะซูมให้ให้ท่านดูนะครับ ความจริงแล้วมันจะเป็นเอ่อความจริงแล้วมันจะเป็นทะเลนะครับ แต่วันนี้หมอกมาปกคลุมทำให้มองไม่เห็นนะครับทัศนียภาพด้านล่างนะครับ แต่เราก็ได้บรรยากาศใหม่นะครับ เป็นทะเลหมอกแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดนะครับ สวัสดีครับ